สวัสดีค่ะฐานิตแม่บ้านพอเพียงนะคะ คลิปนี้พาเพื่อนๆออกนอกสถานที่กันนะคะ เราไม่ทำครัวนะคะแล้วก็ไม่ทำสวนกัน เราจะพามาเที่ยวสถานที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เขาเรียกว่าเขาตาม่องล่ายนะคะชมวิวที่สูงที่สุดของเขาตาม่องล่ายที่เรามานะคะ ก็เดินจากปากซอยนะคะ เข้ามา 300 เมตร ปากซอยใช่ไหมเขาเรียก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเนินหินนะคะ เนินหินธรรมชาติเนาะไม่ได้มีการมาวางทับซ้อนกันแต่อย่างใดนะคะ นี่ ก็เป็นการกัดเซาะของน้ำนะคะว้าย ขึ้นมาวันนี้สวยจังเลย สวยมาก อยากให้เพื่อนๆมาเห็นจังเลย หอบเดินมานิดเดียวหอบ ตรงนั้น เป็น เขาเรียกอะไรอะ เขาล้อมหมวกนะคะ เขาล้อมหมวกอยู่ที่ กองบิน5นะคะ แล้วก็มุมนั้น ที่เห็นเป็นภูเขาเล็กๆนั่นนะคะ ตรงนั้นนะเป็นตัวเมืองประจวบนะคะ และตอนนี้เหมือนน้ำกำลังจะขึ้นเลยค่ะ สวยนะคะ นี่เป็นจุดชมวิว จุดชมวิวเขาตาม่องล่าย ต้นไม้สวยมาก เดินลัดเลาะตีนเขามานะคะ เราเดินขึ้นมา จากด้านล่างขึ้นมา ตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดแล้วนะคะ ก็ไม่ได้สูงอะไรมากนะคะ เดินมาสบายๆ 300 เมตร น้ำทะเลเริ่มขึ้น วันนี้น้ำทะเลจะไม่เป็นสีฟ้านะคะ เพราะว่าท้องฟ้าจะอึมครึมนิดนึง ก็ด้านล่างมีหอยนางรมนะคะ เพราะว่าน้ำทะเลลดเนาะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆลงไปดูกันค่ะ แล้วก็แคะให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ นี่ด้านล่างนะคะ ที่พามาดูเป็นหอยนางรมนะคะ นี่เต็มเลย เป็นหมื่นๆตัวเลยนะคะ เต็มหาดเลย
เนี่ยมันขึ้นตรงซอกหินเนี่ย
เนี่ย เต็มเลยนะคะ อันนี้ต้องใช้อุปกรณ์ในการแกะตัวหอยออกมานะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้มือเปล่าจะทำให้บาดมือได้ นี่ พามาดูตรงชายทะเลเลย เยอะมากเลย ต้องเลือกนะคะ เลือกให้ตัวโตหน่อยเนาะ เนี่ยรอยมีคนมาแกะไป ล่าสุด ในน้ำก็มีนะคะ ในน้ำก็มี มีคนมาเก็บไปขายนะคะ เขามาแคะไปใส่ถุง ขายถุงละประมาณ 20-50 บาทนะคะ แล้วแต่ขนาด น้ำหนักอะไรประมาณนี้ ถ้าใครอยากกินแบบสดๆ แล้วแบบอยากมีโมเมนต์มาแกะเองก็ มาขออนุญาตเจ้าหน้าที่เขาได้นะ ไม่น่าจะห่วงเนาะ เต็มเลย เนี่ยตามก้อนหินเล็กๆที่อยู่ตามใต้น้ำนะหอยทั้งนั้นเลย ตอนนี้เหมือนน้ำจะเริ่มขึ้นนะคะ เราก็จะกลับกันแล้วแหละ
ฝนเท
เต็มเลยค่ะ ตัวที่เราแคะได้สดมากเลย เดี๋ยวเรามาแคะกันต่อ นี่ต้องตัวแบบนี้นะคะที่มีฝาปิดแบบนี้จะมีตัวอยู่ด้านในนะคะนี่ลักษณะนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองแคะให้ดูอีกครั้งนึงนะคะ ตัวนี้ นี่ แล้ว เราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์พวกอุปกรณ์ที่เตรียมมาเขาจะใช้ชะแลงเล็กๆนะคะ แคะ เห็นชาวบ้านเขาแคะแล้วก็ใส่น้ำทะเลไปขายนะคะ นี่ไหน นี่สดมาก ใส่น้ำทะเลไปขายถุงละ20 บาท เอาไปใส่ไข่เจียวอร่อยนะคะหอยนางรม สดมากนี่ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนี่
เดี๋ยวเขาเล่นเดี๋ยวมีพวกโลกสวย
อันนี้แค่ให้ดูแค่ 2-3 ตัวนะพอแล้วนะให้น้องอยู่กับธรรมชาติไปก่อนเพราะว่า
เนี่ยเพียบเลย
เนี่ย เต็มเลยเนี่ยเป็นพันๆตัวเลยแล้วรอยที่เขาแคะแล้วก็มี
ไม่ใช่เป็นพันนะเป็นล้าน
ถ้าทั้งหาดก็น่าจะเป็นล้านตัว โอ้โหตื่นเต้น สาวก็เริ่มเรียนรู้กัน
เรียนรู้ติดเกาะ
เรียนรู้การติดเกาะ <laughs> ก็เป็นทริปง่ายๆสนุกๆนะคะนำมาฝากเพื่อนๆเผื่อใครอยากมาเที่ยวนะคะแล้วก็อยากมีโมเมนต์มาเก็บหอยนางรมนะคะ
นี่มันจะบาดเลย
นี่ น้องมะขินกับคุณพ่อ สนใจใครรู้ แล้วส่วนนี้ พี่แพรวานะคะสวัสดีค่ะยัง <laughs> พี่แพรวา วันหลังพี่แพรวาต้องพาเพื่อนๆมาเที่ยวบ้าง นะ
FC
FC คุณแม่
จะไป
<laughs> ฝากเข้าไปกดติดตามฐานิตแม่บ้านพอเพียงด้วยนะคะก็เป็นคลิปง่ายๆสบายๆนะคะคลิปนี้นะนี่เจออีกตัวหนึ่งแล้วนะคะแคะได้
เยอะเลยตัวใหญ่
กินได้เลยนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ เดี๋ยวกลับไปเราจะไปทำน้ำจิ้มกัน
เออ เนี่ย
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ฐานิตแม่บ้านพอเพียงด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ